ต้องถ่ายแนวนอน ครับผมใกล้ถึงรังแล้วครับรังใหญ่ครับผม
เฮ้ยคนดูถ่ายรูปข้างล่าง
มี เอฟ ซี อยู่ข้างล่างเลยครับ ไปครับผมไปลุ้นกันครับ
ล้างแล้วอ่ะ
ดูครับรังนี้ครับ
มันตัดไง
มดแดงเต็มเลยครับผม
ตัดลงมาเลยทิ้งโครงลงมา หัวอ่อนไม่เหลือ
มดแดงจ้องแล้วโอ้โห ดูดิ หัวน้ำดีอยู่ครับหลังใหญ่จะ แก่แล้วครับ ไปครับผมตัดครับลุย
หัวใหญ่อยู่น้ำหวาน
เอาลงมาเรียบร้อยแล้วครับผม มีรังมีรังใหญ่เดือนหกแก่ละอ่ะ
น้ำหวานเยอะมาก
ถือครับ นี่
สุดเลยสุดเลย
ดูครับใหญ่ครับ หวานเจี๊ยบ
ใหญ่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอเคขอบคุณครับ